สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า เกาะมหัศจรรย์ ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พอเข้าเขตดงป่าใหญ่ อากาศก็มืดขมุกขมัวลงทันที ทั้งหกคนเดินเรียงกันเหมือนกับเดินบนคันนา พลถือปืนเล็กยาวเดินนำหน้า ถัดมาเสี่ยงหวน นิกร นายพลดิเรก เจ้าคุณปัจจนึก ซึ่งสะพายปืนเล็กยาวอยู่บนบ่า แล้วก็เจ้าแห้วอยู่ท้ายขบวน สะพายดาบสองเล่ม ความสงบเงียบวังเวงทำให้ทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไรเลย จนกระทั่งมีเสียงประหลาดดังขึ้น ทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ทำหน้าเลิกลากไปตามกัน มันเป็นเสียงโห่เหมือนกับทาซานในภาพยนตร์ โห เสียงหวนลืมตาโพลง ทาซาน ทาซานแน่ๆ ศาสตราจารย์ดิเรกฝืนยิ้ม อาจจะเป็นเสียงสัตว์ป่าบางชนิดก็ได้ ทาซานมันมีแต่ในหนังเท่านั้น ก็ถ้าเผื่อมันหลุดออกมานอกจอละเว้ย หรือไม่ก็อาจจะมีชาวฟิลิปปิโนคนใดคนหนึ่ง นึกเบื่อหน่ายต่อความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง หนีมาอยู่ที่เกาะร้างกลางสมุทรนี้ แล้วก็กระทำตนเป็นทาซานมนุษย์วานอน กันชักสนุกแล้วเว้ย ถ้าพบทาซานเข้าจริงๆ กันอาจจะตัดสินใจเป็นทาซานอยู่กับเขาก็ได้ เจ้าแห้วกระซิบกระซาบบอกนิกรด้วยเสียงสั่นเครือ อากาศมันมืด ขมุกขมัวแล้วนะขอรับ รับประทาน คล้ายกับเวลาโพลเพล มองอะไรก็เห็นแต่เพียงเลือนรางเท่านั้น รับประทาน เสียงที่เราได้ยิน คล้ายกับเสียงทาซาน รับประทานอาจจะเป็นเสียงผีป่า มาหลอกหลอนเราก็ได้ นิกรสะดุ้งเฮือกสุดตัว นั่นนะสิ ฉันกำลังคิดอยู่ทีเดียว เขาพูดกับเจ้าแห้วด้วยเสียงกระซิบเช่นเดียวกัน ถ้าไม่ใช่ผีป่า ก็ต้องเป็นผีตายโหงจากผู้ที่ตกเรือบินตาย เจ้าแห้วทำท่าขนพองสยองกล้าว รับประทาน ผม ขนลุกซู่ไปหมดทั้งตัวแล้ว เออ ฉันก็เหมือนกัน แกได้กลิ่นอะไรไหมไอ้แห้ว คล้ายกับกลิ่นศพที่กำลังขึ้นอึดถึด เจ้าแห้วเย็นวาบไปหมดทั้งตัว รับประทาน อย่าพูดสิขอรับแล้วกัน ทันใดนั้นเองเจ้าคุณปัจจนึกได้ยกมือขวาชี้ไปข้างหน้าบนยอดไม้ แล้วท่านก็ร้องขึ้นดังๆ ทาซานทาซานจริงๆแล้วโว้ย เขากำลังโหนเถาวัลย์มาหาพวกเรา แน่โอ้โหอีกแล้ว เสียงทาซานโห่ก้องกังวานไปทั่วป่า ทุกคนต่างมองตามสายตาเจ้าคุณปัจจนึกด้วยความตื่นเต้น ถึงแม้ความมืดขมุกขมัวปกคลุมไปทั่วป่า ก็ยังพอมองเห็นกระทาชายผู้นั้น เขากำลังโหนสายเถาวัลย์พาตัวเคลื่อนที่ตรงเข้ามาอย่างแช่มช้า เขาคือทาซานอย่างไม่ต้องสงสัย รูปร่างของเขาค่อนข้างเล็กและผอมกระรอง ผมยาวประบ่า ใบหน้าเหี้ยมน่าเกลียดน่ากลัว ในตาโปนถลนเกือบจะหลุดออกมานอกเบ้า ท่อนบนเปลือยเปล่าและเห็นผิวเนื้อค่อนข้างดำคล้ำ ท่อนล่างนุ่งสรงเก่าๆและม้วนขอบสรงขึ้นมาเป็นก้อน ทำให้สรงของเขาสั้นจุนจู มีเชือกเส้นเล็กๆคาดเอวแทนเข็มขัด และที่เอวข้างซ้ายของเขา มีมีดพกยาวประมาณหนึ่งคืบอยู่ในซองหนังของมัน ลักษณะท่าทางของทาซานเหมือนกับคนอมโรค พุงป่องคล้ายกับว่าเขากำลังป่วยเป็นโรคตานขโมย เขาปล่อยตัวจากเถาวัลย์ หยุดยืนบนกิ่งไม้ใหญ่เบื้องบนคณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว เขาเอื้อมมือจับเถาวัลย์อีกเส้นหนึ่งและจ้องมองดูคณะพักสี่สหายอย่างตื่นตื่น อาเสียยิ้มให้และกวักมือเรียก ฮัลโหล ลงมาสิเพื่อน แกเป็นทาซานใช่ไหม มนุษย์วานอนทำตาปริบๆยกมือขวาชี้หน้าอกตัวเองแล้วพูดเสียงหนักแน่น
ทาซาน
กิมหงวนหัวเราะชอบใจ <laughs> ลงมาข้างล่างเถอะเพื่อน แกนุ่งสรงสั้นอย่างเงี้ยโป๊เหลือเกิน กางเกงในก็ไม่นุ่ง ลงมาคุยกันเถอะเพื่อน ดีใจมากที่ได้พบแก มนุษย์วานรโหนเชือกปล่อยตัวลงมาสู่พื้นดินโดยไม่รีบร้อนอะไรนัก พอเท้าทั้งสองสัมผัสพื้นดิน เสียงพยัคฆ์ร้ายตัวหนึ่งก็ร้องคำรามขึ้นใกล้ๆพลกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างเตรียมสังหารเสือด้วยปืนเล็กยาวที่ยึดมาจากห้องนักบิน นิกรกับเสียงหวนดึงปืนพกออกมาอย่างหวาดหวาด ทาซานแสดงกริยาบุ้ยใบ้บอกให้คณะพักสี่สหายรู้ว่า เขาจะจัดการกับเสือตัวนี้เอง และเขาก็กระชากมีดพกคู่มือออกมา ยืนตั้งท่าเตรียมพร้อมหันหลังให้สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว เสือโคร่งหรือลายพาดกลอนตัวหนึ่งเพ่นแผลวออกมาจากสุมทุมพุ่มไม้อันหนาทึบ คณะพักสี่สหายแลเห็นเข้าก็ตกใจแทบช็อก เจ้าลายพาดกลอนตัวนี้ใหญ่โตมโหฬารอย่างไม่น่าเชื่อ วัดจากหัวถึงปลายหางของมันยาวไม่น้อยกว่าหกเมตร ตัวใหญ่และยาวกว่าม้าเทศ เสือขนาดนี้พวกพรานหรือพวกชาวบ้านป่าก็ต้องเรียกกันว่าเสือขนาดสิบสองศอก ซึ่งตามปกติ เสือลายพาดกลอนจะมีขนาดแปดศอกเป็นอย่างมาก และในป่าเมืองไทยก็มีขนาดเพียงเจ็ดศอกเท่านั้น พลกับเจ้าคุณปัจจนึกประทับปืนเล็กยาวในท่าเตรียมยิง แต่คงไม่กล้ายิงแน่นอนเพราะความใหญ่โตมโหฬารของมันนั่นเอง ขืนยิงมันถ้าไม่ถูกมันหรือถูกแต่มันไม่ตาย เจ้าลายพาดกลอนขนาดยักษ์ตัวนี้ก็คงปราดเข้ามาตะครุบเอาใครคนหนึ่งไปเป็นเหยื่อของมันอย่างง่ายดาย ทาซานพุงป่องเจ้าของใบหน้าอัปลักษณ์ถือมีดพกคู่มือวิ่งเหยาะๆเข้าไปหาพยัคฆ์ร้ายทันที เขากล้าหาญอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกนี้ที่จะกล้าสู้กับเสือขนาดสิบสองศอกด้วยมีดพกได้ แต่ทาซานหรือมนุษย์วานรผู้นี้ไม่ได้แสดงท่าหวั่นเกรงไอ้ลายพาดกลอนแม้แต่น้อย พยัคฆ์ร้ายร้องคำรามเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นป่า แล้วกระโจนเข้าตะครุบทาซานแบบเดียวกับแมวตะครุบหนู ทาซานปราดเปรียวว่องไวเหลือที่จะกล่าว เขามุดเข้าไปใต้ท้องเสือแล้วจ้วงแทงด้วยมีดเต็มเหนียว เขากระชากมีดออกแล้ววิ่งลอดท้องไอ้ลายพาดกลอนออกไป เสือยักษ์ถูกแทงเลือดไหลทะลักได้รับบาดเจ็บ มันก็โกรธ กระโดดเข้าตะครุบทาซานอีก แต่มนุษย์วานรเอี้ยวตัวหลบฉากแล้วกระโจนขึ้นขี่หลังเสือ เขาเงื้อมีดพกขึ้นจ้วงแทงเจ้าลายพาดกลอนติดติดกันโดยไม่นับครั้ง เสือยักษ์พยายามหกหน้าหกหลังเพื่อสลัดทาซานให้ตกจากหลังของมัน แต่มนุษย์วานรใช้เข่าทั้งสองข้างหนีบตัวเสือเอาไว้ มือขวาแทงกระหน่ำลงไปโดยไม่เลือกที่หมาย เพียงครู่เดียวเจ้าลายพาดกลอนก็หมดแรงล้มลงดิ้นกระเดวกระเดว ทาซานกระโจนลงมาจากหลังของมัน เขาสู้กับเสือจนสรงหลุดออกไปจากตัวโดยไม่รู้ตัว อาเสียวิ่งไปเก็บสรงให้เขา ถือสรงเก่าคร่ำคร่าตัวนั้นเอามาส่งให้ทาซานด้วยความเลื่อมใสในฝีมือของมนุษย์วานร ซึ่งไม่น่าจะปราบเสือยักษ์ตัวนี้ได้ น้องชาย เอ้าสรงของแก วันดีคืนดีซักซะบ้างสินะ ฉุนเหมือนเยี่ยวอูฐพะผ่า ทาซานหัวเราะชอบใจ ยกเท้าเตะร่างเสือเบาๆแล้วรับสรงมานุ่ง พลนิกรศาสตราจารย์ดิเรกเจ้าคุณปัจจนึก พากันเดินเข้ามาหาทาซานกับเสียงหวน ทุกคนมองดูมนุษย์วานรอย่างชื่นชม และมหัศจรรย์ใจในความเก่งกล้าของเขา นายพลดิเรกยื่นมือให้ทาซานแล้วกล่าวถามเป็นภาษาอังกฤษ
แกพูดภาษาอังกฤษได้ไหมน้องชาย
ทาซานยิ้มแสยะ
พูดไทยกับผมก็ได้ครับ ผมพูดภาษาไทยได้ดี
ทุกคนดีใจมากเมื่อทราบว่าทาซานพูดไทยได้ นายพลดิเรกกล่าวกับมนุษย์วานรต่อไป
พวกเราโดยสารเครื่องบินจากกรุงเทพมามะนิลา เครื่องบินของเราถูกพายุฝนเมื่อตอนบ่ายวันนี้ แล้วตกลงบนเกาะนี้ ผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องบินตายหมด เหลือพวกเรารอดชีวิตเพียงหกคนเท่านั้น
ทาซานพยักหน้ารับทราบ
ผมรู้แล้ว ผมเพิ่งมาจากซากเครื่องบินลำนั้นเดี๋ยวนี้เอง หมาป่ากับอีแร้งกำลังกินศพผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องบิน ผมเห็นรอยเท้าของพวกท่านบ่ายโฉมหน้ามาทางนี้ ก็รีบติดตามมาหา เพื่อแนะนำให้พวกท่านรีบหนีไปเสียจากเกาะนี้
คณะพักสีสหายต่างมองดูหน้ากัน แล้วพลก็กล่าวกับทาซาน
น้องชาย ถ้าพวกเราอาศัยอยู่บนเกาะนี้ เราจะได้รับอันตรายอย่างนั้นหรือ เป็นความจริงทีเดียว คุณอย่าสงสัยอะไรเลยครับ เกาะนี้คือเกาะมหัศจรรย์ เป็นเกาะที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ทอดทิ้งไว้ เพราะอยู่ห่างจากเส้นทางเดินเรือ และบนเกาะนี้เต็มไปด้วยภยันอันตรายร้อยแปด อันตรายจากสัตว์ร้ายอะเหรอ เสี่ยงหวนถาม ครับ สัตว์บนเกาะนี้ล้วนแต่มีรูปร่างใหญ่โตมโหฬารผิดธรรมดา ทาซานพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ในตาของเขาวาวโรจน์น่ากลัวมาก พวกคุณก็เห็นเสือตัวนี้แล้ว และทุกคนคงยอมรับว่าไม่มีเสือที่ไหนในโลกนี้ที่จะใหญ่เช่นนี้ ศาสตราจารย์ดิเรกเห็นพ้องด้วย อ๋อได้ เสือโคร่งในประเทศอินเดียใหญ่ที่สุดก็ขนาดสี่เมตรเศษ ทาซานหัวเราะเสียงปลา <laughs> แต่เสือตัวเนี้ยยาวไม่น้อยกว่าหกเมตร ลองวัดดูสิครับ ความจริงมันเป็นเสือรุ่นหนุ่ม เสือโคร่งบนเกาะเนี่ยตัวใหญ่ยาวตั้งแปดเมตรก็ยังมี เสี่ยงหวนกลืนน้ำลายเอือก ที่แกว่างูหลามหรือเสือ มนุษย์วานอนชักฉิว เสือสิครับ แล้วกัน นึกว่าผมโกหกหรือยังไง สัตว์บนเกาะเนี่ยมีแต่นกเท่านั้นที่มีขนาดเท่ากับนกทั่วไป นอกนั้นล้วนแต่มีรูปร่างขนาดยักษ์ทั้งสิ้น ช้างป่าสูงตั้งสิบเมตรเชียวนะครับ ทุกคนสะดุ้งเฮือกพร้อมๆกัน ราวกับนัดกันไว้ นิกรในตาเหลือก จ้องมองดูหน้าทาซานอย่างสงสัย แล้วร้องขึ้นดังๆ ช้างบนเกาะนี้นะหรือสูงสิบเมตร ครับ ว้า มันต่อตัวสามสี่ตัวแบบช้างละครสัตว์กระมัง สูงสิบเมตรน่ะ สูงห้าวาหรือยี่สิบศอกเชียวนะพักพวก ตามธรรมดาช้างมันสูงอย่างมากก็ไม่เกินเจ็ดศอก ทาซานฝืนหัวเราะ <laughs> ถ้าเข้าใจว่าผมโกหก เราก็เลิกพูดอะไรกันได้ ผมอุตส่าห์ติดตามมาหาพวกคุณก็ด้วยความปรารถนาดีของผม ไม่อยากให้พวกคุณได้รับอันตราย เอาชีวิตมาทิ้งบนเกาะมหัศจรรย์นี้ คุณก็เห็นแล้วว่า ไอ้ลายพาดกลอนที่ผมฆ่าตาย ตัวมันยาวตั้งสิบสองศอก ช้างมันก็ต้องใหญ่ขึ้นตามส่วน ผมพูดจริงๆ ให้ดิ้นตายสิเอ้า คราวนี้นิกรเชื่อว่าเป็นความจริง เขากลัวทาซานโกรธ ก็ยกมือไหว้มนุษย์วานอน ขอโทษทีน้องชาย กันไม่ได้คิดว่าแกโกหกหรอก แต่ในชีวิตของกัน กันไม่เคยเห็นช้างที่สูงขนาดสิบเมตรเลย น่าตื่นเต้นและน่ากลัวมาก ครับ ถ้าพวกคุณเห็นช้างป่าสักตัวหนึ่ง รับรองว่าวิ่งป่าราบทีเดียว สัตว์ป่าทุกชนิดรูปร่างใหญ่โตผิดธรรมดา แม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลาน งูหลาม ตัวโตกว่าต้นมะพร้าว ยาวตั้งห้าสิบเมตรเป็นอย่างน้อย ตะขาบตัวใหญ่ คาบคนเอาไปกินได้ กวาง อีเก้ง หมูป่า ตัวโตกว่าที่พวกคุณเคยเห็นหลายเท่า นอกจากนี้ เกาะมหัศจรรย์ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์สมัยห้าสิบล้านปีมาแล้ว แถบบึงใหญ่กลางเกาะ มีมังกรยักษ์ไดโนเสาร์หรือบรอนโตเสาร์ ที่เรียกกันว่าเหี้ยโบราณนั่นแหละครับ บางชนิดคอยาวเหมือนห่าน บางชนิดรูปร่างเหมือนกิ้งก่า ดุร้ายมาก อาหารของมันก็คือสัตว์ต่างๆซึ่งหมายถึงมนุษย์ด้วย คณะพักสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วต่างมองดูหน้ากันอย่างหวาดหวาด ขณะนี้อากาศมืดขมุกขมัวลงอีกจนแทบจะมองไม่เห็นหน้ากัน ทุกคนรู้สึกว่าทาซานหรือมนุษย์วานอนมีรูปร่างสูงใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่มีใครกล้าปริปากถาม พลพัชราภรณ์กล่าวกับมนุษย์วานอนว่า น้องชาย บนเกาะเนี่ยมีมนุษย์อาศัยอยู่หรือเปล่า ทาซานนิ่งอึ้งไปสักครู่ ผมไม่อยากเรียกเขาว่ามนุษย์หรอกครับ ผมควรจะเรียกเขาว่ายักษ์มากกว่า เสียงหวนถามขึ้นทันที รูปร่างเขาใหญ่โตเหมือนยักษ์เหรอน้องชาย ทาซานสั่นศีรษะ เปล่าครับ รูปร่างของเขามีขนาดเดียวกับเรา แต่เขาโหดร้ายใจอำมหิต เขาชอบล่ามนุษย์และกินเนื้อมนุษย์ เขาไม่ใช่ชาวฟิลิปปิโนหรอกครับ เขาเป็นชาวเกาะนิวกินี อพยพมาอยู่เกาะมหัศจรรย์นี่นานแล้ว ขอให้พวกคุณเชื่อผมเถอะว่า มนุษย์ธรรมดาตกมาอยู่เกาะเนี่ย ถ้าไม่เสียชีวิตจากสัตว์ป่าก็ถูกพวกมนุษย์กินคนจับเอาไปกิน รีบพากันหนีไปเถอะครับ ศาสตราจารย์ดิเรกขมวดคิ้วเข้าหากัน หมายความว่า แกแนะนำพวกเราให้หนีไปจากเกาะนี้เดี๋ยวนี้อย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ นายพลดิเรกทำหน้าชอบกล นี่มันก็มืดค่ำแล้วเราจะไปยังไงกัน ก็ช่วยกันต่อแพเล็กๆเข้าสิครับ ล่องลอยไปตามยถากรรมยังดีกว่าอยู่บนเกาะนี้ พอมืดสนิทพวกสัตว์ป่าก็จะออกหากิน หมาป่าตัวเกือบเท่าม้าจะยกมาเป็นฝูงๆมดกินคนตัวโตเท่าแมวจะออกค้นหาเหยื่อทั่วป่า และข้อสำคัญ ถ้าพวกคุณอยู่บนเกาะนี้จะต้องเผชิญกับปีศาจร้าย ชาวเรือไม่กล้านำเรือเข้ามาใกล้เกาะมหัศจรรย์หลายร้อยปีมาแล้ว ก็เพราะเกรงกลัวผีปีศาจบนเกาะนี้นั่นเองครับ นิกรกับเจ้าแห้วต่างขนพองสยองเกล้าว แต่ศาสตราจารย์ดิเรกกลับหัวเราะชอบใจ <laughs> ผีสางมันมีที่ไหนกันน้องชาย
มนุษย์วานอนยิ้มแค่น
ผีที่อื่นอาจจะไม่มีแต่บนเกาะมหัศจรรย์เนี่ยมีแน่ครับ
นายพลดิเรกพยักหน้ารับทราบ
โอ้ย มันดุมากนักเหรอ ก็พอดูครับ ถ้ามันเห็นพวกคุณเข้า มันก็จะหลอกจนกว่าพวกคุณจะตกใจตายหรือดีฟอตาย
ดอกเตอร์ดิเรกกลั้นหัวเราะไว้
<laughs> มันแลบลิ้นปลิ้นตาควักไส้ควักพุงออกมาอวดเราใช่ไหม กรรมวิธีอย่างนั้นน่ะมันเก่าซะแล้วครับ ผีบนเกาะนี้มีสไตล์แปลกๆเป็นต้นว่า ชอบทำคอยืดคอยาวอย่างเงี้ยครับ
คอของทาซานหรือมนุษย์วานอนค่อยๆยาวยืดออกไปทันที และศีรษะของเขาใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วถอยหลังกรูด อกสั่นขวัญแขวนไปตามกัน คอของทาซานยาวประมาณสองเมตรและโอนเอ็นไปมาเหมือนคอห่าน เขาก้มคอยื่นหน้าเข้ามาหาคณะพรรคสี่สหาย นิกรตกใจร้องตะโกนสุดเสียง
โอ้ยผีหลอก
ต่างคนต่างโกยอ้าวอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งรวมกลุ่มกันย้อนออกมาทางชายทะเล นายพลดิเรกจอมนักวิทยาศาสตร์วิ่งเร็วกว่าเพื่อนเพราะความกลัวผีนั่นเอง สักครู่หนึ่งทุกคนก็พ้นเขตป่าทึบออกมาถึงที่โล่งซึ่งเป็นป่าโปร่ง มองแลเห็นหมู่ต้นมะพร้าวและชายหาดอยู่เบื้องหน้า ขณะนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา อากาศชายเกาะยังแจ่มใส ดวงอาทิตย์สีแดงระเรื่ออยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่มากนัก แต่ในป่ากลางเกาะมืดสนิทแล้ว ทุกคนวิ่งมาหยุดที่โคนต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง หน้าตาซีดเผือด หอบแหกๆไปตามกัน ท่านเจ้าคุณมีทีท่าเหมือนกับจะเป็นลม เพราะท่านได้รับความตกใจ และออกกำลังวิ่งทนในระยะทางไม่น้อยกว่าครึ่งกิโลเมตร ส่วนนิกรกับเจ้าแห้วพูดอะไรไม่ออก ต่างคนต่างยกมือขวาคลำหน้าอกด้านซ้าย และคอยเขย่าไว้ เพราะกลัวว่าหัวใจหยุดทำงาน ดูเหมือนพลเป็นคนแรกที่ได้สติ เขามองดูหน้าท่านเจ้าคุณปัจจนึกและเพื่อนเกลอของเขาทีละคน สิ้นสุดที่ใบหน้าศาสตราจารย์ดิเรก
ไงหมอ คราวเนี้ยแกคงจะยอมรับแล้วสินะว่า พวกเราถูกผีหลอกและผีมีจริง
นายพลดิเรกกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง
ออไร
และเขาก็ทำท่าขนพองสยองเกล้าว
บลู ฝรั่งขนหัวลุกเว้ย ตอนที่ทาซานมันยืดคอออกมายาวตั้งวา แล้วหัวของมันโตเท่าโอ่งน้ำ กันแทบช็อกทีเดียว นึกไม่ออกว่ากันวิ่งมาได้ยังไง
เสี่ยหงวนกล่าวขึ้นเหมือนคนพูดติดอ่าง
มัน หลอน เราอะ ความจริง มันก็ก็หวังดีต่อเรา ปลอมตัวเป็นทาซานมาหาเรา มาบอกให้เรา รีบหนีไปจากเกาะนี้
แล้วกิมหงวนก็ฝืนยิ้มให้นิกรเพื่อนเกลอของเขา
ไงวะ ตกใจมากไหม
นิกรโบกมือห้าม
อย่าเพิ่งถาม กันยังพูดอะไรไม่ออก โอ้ย ขอบคุณขาทั้งสองข้าง ที่อุตส่าห์พาตัววิ่งมาจนถึงที่นี่ ถ้าขาไม่ยอมวิ่ง กูตายแน่
พลมองดูเจ้าแห้วซึ่งยืนตัวสั่นเหมือนลูกนก เข่าทั้งสองข้างกระทบกันดังผับผับ
เฮ้ย ยังไม่หายกลัวอีกเหรอวะ
เจ้าแห้วไม่ยอมพูดได้แต่พยักหน้าหงึกหงึก สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วต่างทรุดตัวลงนั่งบนพื้นหญ้าปนทราย ธรรมชาติท้องทะเลและเกาะมหัศจรรย์ตอนใกล้ค่ำสวยงามมาก แต่ทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวผีปีศาจและสัตว์ร้าย ตลอดจนภัยอันตรายต่างๆบนเกาะนี้ ท่านเจ้าคุณกล่าวกับพันเอกพลอย่างเป็นงานเป็นการ
แกเข้าใจว่ายังไงพล เท่าที่ปีศาจทาซานมันหลอกเรา
พลว่า
ผมรู้สึกว่า มันไม่มีเจตนาที่จะหลอกพวกเราหรอกครับคุณอา แต่ว่ามันเป็นผี มันก็อดที่จะสัพยอกเราไม่ได้ ผมว่าปีศาจตนนี้มีความกรุณาเราและหวังดีต่อเราครับ ผีกับคนก็เหมือนกัน ผีที่ดีก็มี ผีที่เลวก็มี เท่าที่มันสู้กับเสือโคร่งขนาดยักษ์และฆ่าเสือโคร่งตัวนั้นตาย ก็เพราะมันมีเจตนาช่วยชีวิตพวกเราให้รอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของเสือ
เจ้าคุณปัจจนึกฝืนยิ้ม
อาเห็นพ้องกับแกพล ผีตนนี้ จะเป็นใครก็ตาม ถ้าเรารอดชีวิตกลับไปบ้านเราได้ อาจะทำพิธีเซ่นสังเวยเขาให้ใหญ่โตทีเดียว เพื่อตอบแทนบุญคุณเขา เป็นอันว่า พวกเราอยู่บนเกาะนี้ไม่ได้แน่ เตรียมตัวไปกันเถอะ
เสี่ยหงวนลืมตาโพลง
ไปยังไงครับคุณอา พระอาทิตย์จะลับทะเลอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว มืดมืดค่ำค่ำเราจะต่อแพได้ยังไง
ท่านเจ้าคุณนิ่งอึ้งไปสักครู่
มืดค่ำก็ต้องไป โน่น ดงกล้วยป่าขึ้นเต็มไปหมด ช่วยกันตัดต้นกล้วยมาต่อแพเข้าสักสองแพ แบ่งกันไปแพละสามคน เราก็คงจะไปถึงเกาะใดเกาะหนึ่งในวันพรุ่งนี้ หรือถ้ามีเรือผ่านมาเขาก็จะให้ความช่วยเหลือพวกเรา
ศาสตราจารย์ดิเรกไม่เห็นด้วย
แพต้นกล้วยไม่ปลอดภัยหรอกครับคุณพ่อ เดินทางตอนกลางคืนก็อันตรายมาก ตอนดึกอาจจะมีพายุและฝน เราตัดสินใจนอนค้างที่เกาะนี้สักคืนดีกว่าครับ พรุ่งนี้ช่วยกันตัดไม้ไผ่มาต่อแพให้มั่นคงแข็งแรง
เจ้าแห้วพูดโพล่งขึ้นทันที
รับประทาน ขืนนอนค้างบนเกาะนี้ รับประทานไอ้ทาซานมันก็คงมาหาเราอีก คราวนี้ต้องมีใครช็อกตายแน่ๆเชียวขอรับ
นายพลดิเรกผิวปากหวือ
ขอคะแนนเสียงเว้ย ใครเห็นสมควรนอนค้างบนเกาะนี้ในคืนวันนี้ยกมือขึ้น
พลกิมหงวนและศาสตราจารย์ดิเรกต่างชูมือขวาขึ้นเหนือศีรษะ เจ้าคุณปัจจนึกทำท่าลังเลแล้วก็ชูมือขึ้นเช่นเดียวกัน นิกรกับเจ้าแห้วนั่งนิ่งเฉย ศาสตราจารย์ดิเรกยิ้มให้นิกร
หมายความว่า แกกับไอ้แห้วสองคนจะไปจากเกาะนี้
นิกรสะดุ้งโหยง
ใครว่าล่ะ ขืนไปฉลามมันจะได้เอาไปกิน นอน ว่ายอยู่ทางหมู่ก้อนหินนอกเกาะเห็นกระโดงยัวเยี้ยตั้งหลายตัว แล้วทำไมแกไม่ยกมือ
ดอกเตอร์ดิเรกดุ นิกรชักฉิว
ก็จะซักหาตะวักตะบวยอะไรวะ เมื่อพวกเราตกลงใจนอนค้างบนเกาะนี้กันก็ต้องอยู่ด้วย ช่วยกันหากิ่งไม้แห้งๆมาจุดไฟสักสามสี่กองให้รอบที่พักของเราก็แล้วกัน อย่างน้อยก็ป้องกันสัตว์ร้ายได้ เพราะสัตว์ทุกชนิดมันกลัวไฟ
เจ้าแห้วกล่าวถามนิกรด้วยเสียงสั่นเครือ
รับประทาน กัน ผีได้ไหมขอรับ
นิกรยิ้มแห้งๆ
เห็นจะไม่ไหวเว้ย แต่จุดไฟให้มีแสงสว่างก็ยังดีกว่าอยู่มืดๆอะไรมาก็พอมองเห็น
ดวงอาทิตย์จมทะเลไปครึ่งดวงแล้ว พลกล่าวกับศาสตราจารย์ดิเรกทันที
เราจะพักกันที่นี่หรือยังไงหมอ อ๋อได้ อยู่ในที่โล่งและใกล้ชายหาดอย่างเงี้ยค่อยยังชั่วหน่อย
ดีละ ถ้าอย่างนั้นทุกคนแยกย้ายกันหาฟืนเว้ย พยายามหามาให้ได้มากที่สุด ถ้ามีสัตว์ร้ายมารบกวนเรา เราอาจจะใช้ดุ้นฟืนที่กำลังไหม้ไฟขว้างมันก็ได้ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ